กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้ายายวีพาเลาะ LIFESTYLE มีพาพี่น้องมาเก็บบักแอปเปิลทุกคน บักแอปเปิลอันสุกหมดแล้วทุกคนที่จริงบักแอปเปิลสิหมากเขียวเนาะนี่เนาะทุกคนเนาะ เนี่ย สุกหมดแล้วทุกคน ลมวีวีมาแล้วผู้ใดสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดฟ้าวเฮ็ดเด้อจ้า มันหนาวทุกคนหนาวบ่เท่าใดนะมืดพร้อมพี่น้องยายวีสิมาเก็บหมากแอปเปิลไปกินส้มพี่น้องสิ เห็นบ่งวดก่อนนั่นมาเก็บต้นนี้นะ ต้นนี้มันก็แซ่บอยู่จ้าทุกคน นี่จ้า ต้นนี้แซ่บบ่ต้องท่าเด้กัดกินได้บ่ฝาดทุกคนอีกต้นนึงแดงจึ่งครึ่งหั่น ไอ้อะไรนะมันสุกแล้วยายวีเก็บกินมื้อก่อนนั่นจ้า มันสุกมันบ่ฝาดแล้วพุ่นน่ะย้อยยำยางพี่น้อง เอาเก็บไปถุงใหญ่ๆเนาะ ขอวิตามินจักหน่อยนะพี่น้อง นี่จ้าขอวิตามินจักหน่อยจ้า <laughs> ไอ้วีจานถึงไหนสิคะ เปรี้ยวหวานอร่อยมากเลยทุกคน จ้า เพิ่นเฮ็ดก่อสร้างข้างหลังทุกคน มาอยู่มายางเลาะฝนกำลังปล่อยๆจ้า มากับกีฬาจ้าทุกคน เปรี้ยวหวานอร่อยมากเลย มีไหนอยู่ทุกคนด้านนี่ เขาเจ้าบอกว่าอยากได้ไหนมาปลูกบ้านเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ มีคนคอมเมนต์มาคลิปก่อน เปรี้ยวหวานอร่อยมากเลยนะทุกคน กีฬาโมเมนต์นะโมเมนต์กีฬา เอาจะวีสิหันกล่องไปทางพุ่นก่อนจ้าทุกคน จ้าพี่น้อง เก็บจ้ากำลังสุกพอดีเลยต้นนี้พี่น้อง เพียพี่น้องเบิ่ง แซ่บเด้อทุกคน จะวีกล่องมานี่ก่อนเด้อทุกคนเด้อ พี่น้องสิหลายตาเจ้าสิเห็นบ่ หน่อยยำยางอยู่พี่น้อง เก็บไปกินส้มนั่งกินเพลินๆอยู่นะทุกคนเนี่ย บ่จิ้มพริกเกลือก็ได้จ้ะ จิ้มพริกเกลือก็แซ่บจ้าทุกคนเพียเบิ่งหมากมันทุกคน กีฬาโมเมนต์ไปด้า ฝนไปปล่อยพี่น้อง อากาศเย็นแล้วเด้อทุกคนเด้อเย็นหนาวแล้วบ่อันนั้นแล้ว ต้นนี้กระดกเดี๋ยวจะวีสิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึงทุกคน ต้นนั้นก็ กินแซ่บจะวีเก็บมื้องวดก่อนเป็นแต่เฮ็ดคลิป ฝนปล่อยๆมาแล้วเว้ยกีฬาแต่ว่าเอาร่มมาอยู่จ้าบ่ย้านดอกพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง เอาสูงคงเอาไม่ได้หรอกทุกคนเอ้ย นี่จ้า เต็มเลยพี่ ย่อย เก็บซ้ำนี่ก็เหลือแหล่แล้วจ้ะนี่ ล้างขี้ฝุ่นออกแล้วจ้ะ จ้าพี่น้อง อุ้ยเบิ่งแหน่หมากมันแหม เดี๋ยวพี่จะเก็บใส่ถุง สุกหมดแล้วนี่ หน่วย หนูต้นอีกต้นนึงอ่ะ ส้มๆหวานๆคือกันจ้ะ อันนี้ก็ <laughs> ส้มหวานๆ แซ่บพี่น้อง แอปเปิ้ลจิ๋ว อุ้ยอุ้ย โมเมนต์ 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 เอาได้หุ่นไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ฝนตกหำหัวแล้วนี่ พุ่นพี่น้องเบิ่ง แดงจึ่งขึ่งจ้ะ พี่สิเก็บใส่ถุง ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย มังหมากนี่พี่น้อง สีมีจักหมากนี่เนาะ ฝนหำหัวแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้วฝน แซ่บพี่น้อง แซ่บจ้ะ แซ่บ แซ่บ คนมาอีกแล้วต้นหนึ่งจ้ะ ต้นนี้ก็แซ่บนะทุกคนนี่ นี่ กิลาโมเมนต์ ใบมันโลนหมดแล้วจ้ะทุกคนเห็นบ่ นี่ ใบร่วงหมดแล้ว เดี๋ยวนะ พี่กางร่มฝนตกห้ำจ้ะทุกคน เก็บเมื่อกี้ เก็บต้นนี้เห็นบ่ ใบมันร่วงหมดแล้วทุกคน เหลือแต่ใบแล้ว นี่ ดกเลยจ้ะทุกคนนี่ หมากต้นที่ยายวีเก็บเมื่อกี้หมากใหญ่กว่าทุกคนเห็นบ่ หมากใหญ่กว่า ซีมใจน้อง โอ้ย ร่ม เปรี้ยวหวานแซ่บมากต้นนี้ก็ได้พี่น้อง ต้นแรกๆเก็บมันบ่แซ่บปานนี้จ้ะ มันฝาด เพราะมันยังไม่สุกอ่ะทุกคน ดึงหูดเอาหูดเอาจ้ะพี่น้อง ไปนั่งกินส้มอยู่บ้านเฮาจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ยายวีขอวางไว้ก่อน เพีย หมากเน่าก็เน่า ย้อนแสงเด้อทางนี้พี่น้องเด้อ มองทางนี้เนาะ นี่เห็นบ่ทุกคน สูงโพดเอาบ่ได้จ้ะ ถือโทรศัพท์ไงพี่น้อง ถ้าบ่ถือโทรศัพท์ก็ได้จ้ะ นี่เห็นบ่ พี่ อ๋อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้า ที่เขามารับชมรับฟังพี่น้อง พุ่นเต็มเลยจ้า ใบมันโลนเบิดก็สิมีแต่หมากมันเด้อบัดนี้พี่น้อง จ้าพี่น้องเบิ่ง นี่เลย มาฮอดบ้าน ล้างทำความสะอาดจ้าทุกคน เบิ่งจิ๋วส่ำใด นี่บักแอปเปิลธรรมดาจ้า นี่จิ๋ว แต่มันแซ่บเนาะทุกคน แซ่บ เปรี้ยวๆหวานๆ เป็นเอกลักษณ์ อันนี้ต้นหนึ่งทุกคน มันจะเป็นเนื้อทราย อีกต้นหนึ่ง หมากน้อยกว่าต้นที่ยายวีซิมอยู่ต้นแรกๆจ้ะ หน้าคลิปนะ มันจะเป็นเนื้อทรายทุกคนนี่ หมากอันเนี้ย ต้นที่สองนะ นั่งกินส้มพี่น้อง น้องกินส้ม ต้นนี่แซ่บกรอบจ้า แรกๆ เลยจะเขียว มันเขียว เฮาไปซิมเบิ่ง เฮาเก็บมากินน่ะ มันก็หวานนะ มันก็ส้มนะทุกคน ส้มเปรี้ยวหวานนะ แต่มันก็อยากฝาดจักหน่อย เพราะว่ามันได้สุกดีเนาะ กัดมาย่านตะหลุนตะไนมันทุกคน เพราะมันมีสารไซยาไนด์นะทุกคน แอปเปิ้ลน่ะ อร่อยทุกคน นั่งกินเล่นนะ เพลินดี เปรี้ยวหวาน อร่อย ไผเฮ็ดพริกเกลือจิ้มก็ได้จ้า อร่อย โอเคจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ไอ้วีคิดอยากกินส้มพี่น้องก็เลยแบบย่างไปเก็บแอปเปิ้ลมากินกันนะ ขอบคุณหลายๆ จ้า รับชมรับฟัง ขอบคุณค่ะ สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงทุกท่านค่ะ